สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจซี่มาเอาใจเด็กๆกันจ้า วันนี้จะมาแจกสูตรอกไก่ทอดผัดเปรี้ยวหวานกัน วัตถุดิบแรกที่ต้องเตรียมก็มีอกไก่ของเรา1ชิ้น นำอกไก่ของเราหั่นเป็นแนวยาวแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นก็หั่นเป็นลูกเต๋า พอดีคำก็พอแล้วนะจ๊ะ อย่าใหญ่เกิน อกไก่หลายคนไม่ชอบกินเพราะว่ามันไม่ค่อยมีไขมัน แต่เมนูนี้ขอบอกเลย รับรองทุกคนจะรักเลยแหละล่ะ โอเค ตอนนี้เรามาเตรียมหมักใส่เหล้าจีนลงไป ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ พริกไทยผง ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 หยิบมือ หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักไว้ 30 นาทีจ้ะ ตอนนี้เรามาเตรียมน้ำซอสกันเลย เทซีอิ๊วขาวลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยซอสมะเขือเทศ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 หรือ 3 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนชา น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยจ้า คนให้น้ำตาลทรายของเราละลายได้เลย หลังจากนั้นก็พักไว้ก่อน แล้วอย่าลืมงาขาวนะจ๊ะ หลังจาก 30 นาทีนำไก่ใส่จานแบบนี้ แล้วก็เทแป้งข้าวโพดลงไปเลย หรือไม่ก็เป็นแป้งมันก็ได้ ถ้าเกิดมีแป้งทอดกรอบก็จะยิ่งดีเลยจ้ะ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันให้แป้งเคลือบอยู่บนตัวเนื้อไก่ของเราก็เป็นอันเสร็จเตรียมทอดได้เลย เทน้ำมันลงไปเยอะๆเลย ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็เอาอกไก่ของเราไปทอด ขั้นตอนนี้ก็ง่ายละ เพียงแค่ต้องใช้ความใจเย็น ทอดจนอกไก่ของเรากลายเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สะเด็ดน้ำมันนำขึ้นมาได้เลยจ้า นี่แบบนี้ก็เป็นอันเลิศ ตอนนี้เตรียมกระทะใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ และอย่าลืมคนน้ำซอสของเราก่อนล่ะ นี่คนๆๆแล้วก็เทลงไปเลย ตอนนี้ก็ใช้ไฟกลางค่อยๆร้อน ให้น้ำซอสของเราเริ่มร้อนแบบนี้ คนมันเข้าไปนะจ๊ะ ระหว่างคนมันจะได้กลิ่นน้ำส้มสายชูแรงมาก ผัดจนคนจนมันกลิ่นน้ำส้มสายชูเจือจางก็โอเคแล้ว พอรสชาติโอเคแล้วนั้นเราก็ใส่ไก่ทอดของเราลงไปได้เลย นี่ผัดให้มันเคลือบเข้าไปในบนไก่อย่างนี้ก็ได้แล้วจ้ะ นี่แบบนี้หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่งาขาวลงไป ผัดให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมนูนี้ทำง่ายและแถมยังอร่อยอีกต่างหาก คนที่ไม่ชอบอกไก่น่ะ รับรองเจอเมนูนี้เข้าไปรับรองตกหลุมรักเลยจ้า โดยเฉพาะเด็กๆรับรองกินจนเกลี้ยง ลองทำตามดูล่ะ รับรองถูกใจทุกๆคนเลย